สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ คือหลายคนเนี่ยจะคุ้นเคยกับ Coinbase ว่าเป็นแค่ที่เทรดคริปโตใหญ่ในอเมริกาใช่ไหมคะ แต่พอมาถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ เอ๊ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่าคะกำลังจะเปลี่ยนไปแค่ไหนกันแน่
ครับ สวัสดีครับ เป็นช่วงที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องเออกฎระเบียบใหม่ ๆ ที่กำลังจะเข้ามาอย่างตัว Genius Act ที่เพิ่งผ่านวุฒิสภาไปหมาด ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องทิศทางธุรกิจใหม่ ๆ ของเขาด้วย ที่แบบอาจจะพลิกโฉม Coinbase ที่เรารู้จักไปเลยก็ได้ครับ
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นนะคะ งั้นเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจุดแข็งที่ทำให้ Coinbase เขาโดดเด่นจริง ๆ ตอนนี้เนี่ยคืออะไรบ้างคะ เห็นบางคนบอกว่ามีข้อดีที่เปลี่ยนเกมอยู่ด้วย
ครับ จุดแรกเลยที่ชัดมาก ๆ ก็คือเรื่องภาพลักษณ์ด้านกฎระเบียบกับความน่าเชื่อถือนะฮะ คือการที่เขาเป็นบริษัทคริปโตเอ่อเจ้าเดียวเลยใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ยังจดทะเบียนใน NASDAQ ด้วย ตรงนี้มันทำให้ภาพลักษณ์เขาดูเป็นผู้ใหญ่ น่าไว้ใจกว่าคู่แข่งหลาย ๆ เจ้า คือเขาเน้นเรื่องการทำตามกฎมากครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งในโลกคริปโตเนี่ย ความน่าเชื่อถือกับความปลอดภัยสองเรื่องนี้ถือว่าสำคัญสุดๆเลย แล้วเรื่องการดูแลสินทรัพย์ของลูกค้าล่ะคะ เขาทำยังไงบ้าง
อันนี้เขาให้ความสำคัญสูงมากครับ สินทรัพย์ลูกค้าส่วนใหญ่เลยนะ เกิน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยถูกเก็บในที่เรียกว่า cold storage
อ๋อ แบบออฟไลน์
ใช่ครับ คือมันอยู่นอกระบบออนไลน์ไปเลย ก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโดนแฮ็กไปได้เยอะ แถมยังมีประกันภัยครอบคลุมอีกชั้นหนึ่งด้วย แล้วก็เงินดอลลาร์ที่เราฝากไว้กับเขาเนี่ย ก็มี เอฟ ดี ไอ ซี คุ้มครอง เหมือนฝากธนาคารเลยครับ สูงสุด สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์
อืม ครบเครื่องเลยนะคะ แล้วสำหรับมือใหม่ล่ะคะ เห็นว่ามีคนใช้เยอะมาก เข้าถึงง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่เลยครับ ตัวแพลตฟอร์มเขาออกแบบมาให้หน้าตาแบบใช้ง่ายไม่ซับซ้อน การซื้อขายก็ทำได้สะดวก ใช้บัตรเดบิต หรือผูกบัญชีธนาคารก็ได้เลย แล้วก็รองรับเหรียญเยอะมากครับ บางข้อมูลก็ว่าร้อยกว่า บางที่ก็บอกถึง สองร้อยสี่สิบ สกุลเลย แล้วก็มีส่วนที่เป็นแหล่งข้อมูลให้ความรู้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นด้วยครับ
ค่ะ แต่ที่ดูจะน่าจับตามาก ๆ เลยคือบริการสำหรับลูกค้ากลุ่มสถาบัน เห็นว่า Coinbase Custody นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยเหรอคะ
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับ เขาดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลให้ลูกค้าสถาบันเนี่ย คิดเป็นมูลค่าถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ของตลาดคริปโตทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โห สิบสองเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
เยอะมากครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เขาเป็นผู้รับฝากสินทรัพย์ หรือ custodians ให้กับกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ รายใหญ่ ๆ เกือบทุกเจ้าเลยนะฮะ รวมถึงเจ้าใหญ่อย่าง BlackRock ด้วย ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการการันตีความน่าเชื่อถือในระดับสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เลยครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ และเหมือนจะยังไม่หยุดแค่นั้นด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่น่าสนใจมาก อย่างตัว Base Layer ทู Blockchain อันนี้มันคืออะไรคะ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ ตัว Base เนี่ยมันคือเทคโนโลยี Layer ทู ที่สร้างขึ้นมาบนเครือข่าย Ethereum อีกทีหนึ่ง เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ ช่วยให้การทำธุรกรรมบนเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเร็วขึ้น แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกลงมากๆครับ ซึ่งอันเนี้ย Coinbase เขาพัฒนาขึ้นมาเองเลยนะ แล้วก็กำลังโตเร็วมากๆด้วย เขาตั้งเป้าผู้ใช้งานไว้ ยี่สิบห้า ล้านคนเลยนะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เหมือนเป็นการสร้างระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ของตัวเองขึ้นมาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนสร้างทางด่วนคู่ขนานให้ Ethereum ทำให้ใช้งานได้คล่องตัวขึ้น แล้วก็มีบริการสมาชิกอย่าง Coinbase One อีก อันนี้คืออะไรคะ
ครับ ตัว Coinbase One เนี่ย มันเป็นโมเดลแบบ Subscription หรือการสมัครสมาชิกรายเดือนรายปี คนที่เป็นสมาชิกก็จะได้สิทธิประโยชน์อย่างเช่น ค่าธรรมเนียมเทรดเป็นศูนย์ หรือว่ามีประกันส่วนตัวให้กรณีที่บัญชีถูกแฮ็กด้วยครับ ก็เป็นอีกช่องทางในการสร้างรายได้ของเขา ที่ไม่ใช่แค่ค่าคอมมิชชั่นจากการเทรดอย่างเดียว
ค่ะ แต่ไฮไลท์เด็ดเลยที่อาจจะเรียกว่าเป็นโอกาสโตสูงจริง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่เขากำลังขอยื่นเทรดหุ้นโทเค็นใช่ไหมคะ อันนี้มันจะเปลี่ยนเกมได้ยังไงบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้น่าจับตามาก คือเขากำลังยื่นเรื่องขอกลตสหรัฐ ให้สามารถเปิดเทรดสิ่งที่เรียกว่าหุ้นโทเค็นหรือ Tokenized Equities ได้ ถ้าเกิดทำได้สำเร็จขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันอาจจะหมายถึงการที่เราสามารถซื้อขายหุ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลยก็ได้ หรือการเป็นเจ้าของหุ้นแบบเศษส่วน หรือ fractional ownership ที่มันง่ายกว่าเดิมมาก ๆ หรืออาจจะเข้ามาลดบทบาทของตัวกลางในตลาดหุ้นแบบเดิม ๆ ลงไปได้เลย จุดนี้แหละครับ ที่ Coinbase อาจจะไม่ได้แข่งแค่กับ Exchange Crypto ด้วยกันแล้ว แต่กำลังจะข้ามไปแข่งกับพวกแพลตฟอร์มเทรดหุ้นแบบดั้งเดิมโดยตรงเลย
โห น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดล่ะคะ อย่างเรื่อง Genius Act ที่เพิ่งผ่านวุฒิสภาไปมันส่งผลยังไงบ้างคะ
ครับ ตัว Genius Act เนี่ยถือเป็นกฎหมายระดับ Federal ฉบับแรกของสหรัฐเลยนะครับ ที่จะเข้ามาดูแลเรื่อง Stablecoin โดยตรง การที่มันมีความชัดเจนทางกฎหมายมากขึ้นแบบนี้เนี่ย มันช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน โดยเฉพาะกลุ่มสถาบันการเงินนะครับ ผลก็คือวันที่ข่าวออกมาหุ้น COIN ของ Coinbase เนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าตัวกฎหมายเองจะยังต้องผ่านกระบวนการอีกหลายขั้นตอนก็ตาม
หุ้นพุ่งแรงขนาดนั้นเลยนะคะ แต่ก็ยังเห็นว่านักวิเคราะห์ยังมองเป้าราคาต่างกันอยู่เลย มีทั้งที่มองไปถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อยสิบ ดอลลาร์ แต่ค่าเฉลี่ยเฉลี่ยกลับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์เอง มันสะท้อนอะไรหรอคะ
ครับ มันสะท้อนว่าถึงแม้จะมีข่าวดีเข้ามา แต่เอ่อตลาดโดยรวมก็ยังคงมีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังอยู่ อาจจะด้วยเรื่องผลประกอบการหรือว่าความเสี่ยงอื่น ๆ ที่ยังกังวลกันอยู่ครับ
ค่ะ พูดถึงผลประกอบการพอดีเลย คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่น่ากังวล
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว รายได้รวมเขาโตขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สองจุดศูนย์สาม พันล้าน ก็ถือว่าดี แต่ให้เทียบกับไตรมาสก่อนหน้าเนี่ยมันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ที่น่าสนใจคือรายได้จากค่าธรรมเนียมเทรดเนี่ยมันลดลงไปถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่ารายได้จากส่วนอื่นๆ พวกบริการเสริมเช่น ดอกเบี้ยจาก U S D C Stablecoin การ staking หรือพวก subscription อย่าง Coinbase One เนี่ยกลับเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนห้างสรรพสินค้าที่คนเข้ามาซื้อของโดยตรง เทรด อาจจะน้อยลงนิดหน่อย แต่กลับมีรายได้จากค่าเช่าพื้นที่หรือบริการเสริมอื่นๆ มากขึ้นมาชดเชยแทน แสดงว่าเขาเริ่มกระจายความเสี่ยงด้านรายได้ได้ดีขึ้นแล้ว
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเขา ที่จะลดการพึ่งพิงรายได้จากค่าเทรดที่มันผันผวนสูงมาก
ฟังดูมีเรื่องดีๆ เยอะเลยนะคะ แต่เหรียญก็มักจะมีสองด้านเสมอ อะไรคือความท้าทายหรือความเสี่ยงที่ต้องจับตาเป็นพิเศษสำหรับ Coinbase คะตอนนี้
ๆ ครับ ข้อแรกที่ชัดเจนเลยก็คือเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงมากครับ ทั้งจาก Exchange Crypto ด้วยกันเอง อย่าง Binance ที่เรารู้กันว่าค่าธรรมเนียมเขาถูกกว่ามาก
ค่ะ ใช่เลยต่างกันเยอะ
ๆ ครับ หรือแพลตฟอร์มที่เทรดฟรีอย่าง Robinhood แล้วก็มีคู่แข่งหน้าใหม่ๆ ที่กระโดดเข้ามาในตลาดนี้ตลอดเวลาด้วยครับ
แล้วการที่รายได้ส่วนใหญ่มากๆ ยังผูกอยู่กับตลาดคริปโตอยู่ อันนี้เป็นความเสี่ยงแค่ไหนคะ
อันนี้เป็นความเสี่ยงสำคัญเลยครับ รายได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังมาจากค่าธรรมเนียมการเทรดอยู่ ซึ่งมันก็จะผันผวนไปตามราคาบิตคอยน์แล้วก็สภาวะตลาดคริปโตโดยรวมอย่างมาก พูดง่ายๆคือถ้าเกิดภาวะที่เรียกว่า crypto winter หรือตลาดหมีรอบใหม่ขึ้นมาเนี่ยรายได้ส่วนนี้ก็จะได้รับผลกระทบหนักแน่นอนครับ ซึ่งก็มีคำเตือนเรื่องนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ
เรื่องความปลอดภัยล่ะคะ แม้จะบอกว่าระบบเขาดีแต่เหมือนเพิ่งจะมีข่าวข้อมูลลูกค้ารั่วไหลออกมา
ใช่ครับ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเลย เมื่อเร็วๆนี้มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้เอง มีรายงานว่าข้อมูลลูกค้าประมาณ หกหมื่นเก้าพัน กว่าราย รั่วไหลออกไป เป็นข้อมูลพวกชื่อที่อยู่ประวัติการทำธุรกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเหรียญคริปโตของลูกค้าจะไม่ถูกขโมยไปก็ตาม แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็กระทบกับความเชื่อมั่นแน่นอน ซึ่งทาง Coinbase เขาก็ออกมายอมรับ แล้วก็ชี้แจงมาตรการแก้ไขไปแล้วครับ
สุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นเรื่องกฎระเบียบที่ถึงแม้จะมี GENIUS Act ออกมา แต่ภาพรวมทั้งหมดก็ยังดูไม่นิ่งเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กฎหมายเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีทั้งในสหรัฐเองแล้วก็ทั่วโลกเนี่ย มันยังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อาจจะมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆ ออกมาที่จะเพิ่มต้นทุนในการดำเนินงาน หรือว่ามีข้อจำกัดใหม่ๆ เกิดขึ้นได้เสมอ อันนี้ก็เป็นความไม่แน่นอนที่บริษัทอย่าง Coinbase ต้องเผชิญต่อไปครับ
สรุปแล้วนะคะ ทิศทางข้างหน้าของ Coinbase เนี่ย ดูเหมือนเขาจะกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ กับการเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ Exchange ซื้อขายคริปโต แต่เส้นทางนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความท้าทายรออยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ Coinbase กำลังพยายามอย่างหนักเลยที่จะลดการพึ่งพิงตลาดคริปโตที่มันผันผวนมาก ๆ และก็หันไปหารายได้ที่มันมั่นคงกว่าจากพวกบริการ Subscription บริการ Custody สำหรับสถาบัน แล้วก็การสร้างระบบนิเวศบน Base Layer ทู ของตัวเอง การที่เขารุกคืบเข้าไปในโลกการเงินกระแสหลักมากขึ้น ผ่านเรื่องหุ้นโทเค็นแล้วก็การเป็นผู้ดูแลสินทรัพย์ให้กับกองทุน อี ที เอฟ ยักษ์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ
น่าคิดต่อจริง ๆ นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ มันจะทำให้เส้นแบ่งระหว่างโลกคริปโตกับโลกการเงินแบบดั้งเดิมมันค่อยๆ จางลงไปจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่กลยุทธ์การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในสมรภูมิที่มันเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง
นั่นเป็นคำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่ออย่างยิ่งเลยครับว่าทิศทางนี้สุดท้ายแล้วจะนำพา Coinbase และก็อุตสาหกรรมคริปโตโดยรวม ไปสู่จุดไหนกันแน่ในระยะยาวครับ